สวัสดีครับผมก็มาที่จุดนี้นะครับผมไม่ได้อยู่ข้างใต้นะอยู่ข้างบนนะครับผมนะก็มาจากทางลัดไหนก็ได้นะครับผมให้ไต่ขึ้นมานะฮะก็อันแรกเลยเราต้องเอาอาหารเนี่ยมาวางที่จานก่อนนะครับผมเมื่อวางเสร็จปั๊บมันจะส่ง monster เล็กๆน้อยๆมาสู้กับเรานะครับเมื่อเราชนะปั๊บเราก็เก็บกล่องครับผมมันจะปล่อย monster มาอีกอ่าเซตหนึ่งนะครับผมก็ไม่มีอะไรครับตอนนี้สู้ยาวๆผมสู้อย่างเดียวสู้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 ครับผมไม่ได้ค่อยปลดล็อกทีละกล่องทีละกล่องทีละกล่องจนหมดนะครับนะตรงนี้คือง่ายมากแค่สู้อย่างเดียวนะครับนะอย่าลืมมาทำกันนะครับผม
風雲の全力攻撃だ。落ちる。や、それ、はっ。もみち散らまく。みんながそばにいて。
歌え、僕の名のもとに。
日のように永遠なる。この瞬間の喜びを覚えておこう。